โอเคครับพี่พร้อมแล้วครับ
ไฟ พร้อมครับ กล้อง
Speed
โอเค มาทุกคนพร้อม เค้กอะ
หมดแล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกทีมพร้อมเติมให้
ด่วนเลย
โอเคพี่มา
เอ้ย เบรกก็แตกแล้วมา โอเคสามสองหนึ่ง
หมดอีกแล้วพี่
อร่อยคำโตซะด้วย ไม่แบ่งใคร
หนา นุ่มละมุนแบบนี้ใครจะไปอดใจไหว แถมประโยชน์เยอะอีกด้วย ต้องชิฟฟอนสไปรูลิน่า
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
กลับกลับกลับของหมดแล้ว
สนับสนุนโดยโรงไฟฟ้าบางปะกง